ต้มน้ำเอ่อซุปหมูก้อนรากชีกระเทียม เดี๋ยวเราก็จะใส่ หมู ลงไปแล้วไปดูนะว่ามันจะกลายเป็นอะไรนะไอ้นายยังไม่รู้นะนี่คือไปเจอแบบเออมันมันดูดีอะก็ซื้อมาก่อน อืม ซื้อมาต้มไปก่อน อาจจะทำเป็นข้าวต้มทำเป็น ซุปอะไรไม่รู้เอาเอาเอา นะ คือมันไม่แพงแล้วมันก็ได้เนื้อเยอะไง สามชิ้นนี้ก็คือสามสิบบาทนะก็ทำไฟเบาๆนะมันจะได้ไม่ขุ่นมากก็ตุนๆไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดู และแล้วมันก็กลายเป็นข้าวต้มกระดูกหมู เมื่อวานเนี้ยนะ อีสามชิ้นใหญ่ๆอ่ะเออตักไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเรียบร้อย วันนี้ไปซื้อมาอีกนี่ ตุ๋นไปสักโอ้โหนานอยู่นะนี่ ตุ๋นกับข้าว ว้าเตรียมทำข้าวต้ม เดี๋ยวเตรียมใบผักกันต่อไป เดือดได้ที่ก็จะเติมเอ่อ ซีอิ๊วขาว น้ำมันกระเทียมเจียวพริกไทยหรืออาจจะปิดไฟแล้วใส่ใบผักนิดนึงซีอิ๊วขาวละน้ำมันกระเทียมเจียวซึ่งมีอยู่แล้ว ปิดไฟ ใส่ใบผักบางส่วน คนๆตัก อันนี้คือเรียบร้อยตั้งแต่อยู่ในหม้อแล้วนะ เดี๋ยวเวลาใส่ ชามใส่จานเนี้ยเราก็จะแต่งหน้าเล็กน้อย แค่นั้นเอง กระดูกหมูซุปนะ แต่เนื้อเยอะมากเป็นก้อนๆเลยอ่ะ ว้าวจะล้นไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่อีกชามหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่อีกชามหนึ่ง เราก็จะเพิ่มพริกไทยอีกจริงๆในหม้อเราใส่ไปเรื่อยๆนะนะ เออ ขายหน้าทุกทีเลยไอ้บดพริกไทยเนี่ยเออเนี่ย กระเทียมเจียวซึ่งเราทำกับข้าวบ่อยเรามีอยู่แล้ว เราเรากินเปลวกระเทียมไปก่อนเอาน้ำมันกระเทียมไว้ เติม อือ เราก็แต่งหน้านิดหน่อยอีกอีกรอบ อืม เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งชาม เดี๋ยวมีชามสำรอง ผู้สูงวัยต้องทานพริกไทยไล่ลม <laughs> น้ำมันกระเทียมเราทำกับข้าวทุกวันเราต้องมีติดบ้านอยู่แล้วนะ เราก็จะกินอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลวกระเทียมไปก่อนเนาะเป็นชิ้นๆกระเทียมอ่ะเออเราอยากกินร้อนๆกรอบๆโอเค นี่ เราก็จะได้ถ้วยใหญ่และถ้วยสำรอง นะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ เรามาเริ่มต้นวันใหม่ของปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะ อันนี้เป็นอาหารรองท้องล็อตที่สองของปาริดาในวันนี้นะ เพราะว่าเมื่อเช้านี่กินกาแฟดำเจือจางกับ กล้วยน้ำว้าไปแล้ว ลูกเล็กๆนะ น่าจะสี่ลูกนะ เดี๋ยวเราก็จะ ตามด้วย ข้าวต้มกระดูกหมู ที่น้ำซุปเข้มข้นมาก อืมนะ เอาใจสุภาพนิดหนึ่งอาหารอ่อนๆไปก่อน เดี๋ยว ต่อไปถ้าหิวก็ค่อยว่ากัน มาค่ะเพื่อนๆลงมือทานกันเลย เย็นพอทานได้หรือยังไม่รู้ กระดูกหมูนี่เอาไว้แทะทีหลังเนาะ เออแทะหน้ากล้องไม่ได้ <laughs> อาจจะได้นิดหน่อยนะ มาดูอันนี้ อันนี้ถ้วยนี้น่าจะเย็นเร็วกว่านะ ต้ม กระดูกหมูสองรอบอะรอบแรกแหละเราเอา กระดูกหมูกับเนื้อหมูก้อนๆนะไปจิ้มซีฟู้ดกินหมดแล้วนะ ก็เอา กระดูกหมูเนี่ยมาต้มรอบสอง อืม ถ้าไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเนี่ย อืม ก็มีซุปหมูก้อน ครึ่งก้อน อืม อืม ซีอิ๊วขาว กระเทียมรากผักชี ถ้ามีก็ใส่นะ อืม ตอนต้มอ่ะ ตุนไปเรื่อยๆ ถ้าจืดก็เติมซีอิ๊วขาว แล้วเราก็มาเติมเอ่อ พริกไทย โดยเฉพาะพริกไทยดำเนี่ย อร่อย หอมอร่อย กระเทียมเจียว ชีวิตจริงอ่ะ เราไม่มานั่งเจียวกระเทียมวันละสองสามรอบหรอกนะ เจียวกระเทียมก็เจียวเยอะหน่อย ใส่น้ำมันเยอะหน่อย ก็แยก เปลวกระเทียมกับ น้ำมันมันออกจากกัน กินเปลวกระเทียมก่อน น้ำมันมันก็ ใส่ขวดแก้วปิดฝาไว้ให้ดี กินได้อีกหลายรอบ ถ้าคนว่างๆ นั่งทำกับข้าวล้างชามเองทุกวี่ทุกวัน ถ้าจะว่างขนาดนั้นนะ เจียวเป็นครั้งๆก็ดีค่ะ อืม ข้าวต้มก็กินได้ ทุกคนในครอบครัวเนาะอืม อืม <coughs> กินง่ายทำง่าย เพื่อนอยากจะดูหมูไหม มันจะยังไงมันก็จะล้นด้วยเนาะเนี่ยโอ้โหทรงยากมากเลยพี่น้องทรงแกะยากมากเลย นะ ยากมาก <laughs> มันมันล้นด้วยมันล้นด้วยนะ <laughs> ไหนลองแงะกันหน่อยดิแกพอได้ไหม ได้ค่ะเนี่ยเนื้อ เป็นก้อนๆเลยค่ะ อืม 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 อากาศดีมากค่ะ วันที่หนึ่งมกรา first January twenty twenty-four. Happy New Year everyone. Very nice weather. Cool. <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเยี่ยมชมนะอันนี้ก็อุทัยทิพย์ตามเคย เอาพอเย็นๆพอน้ำแข็งไม่ต้องใส่ดอกยัง หน้าหนาวหน้าหนาว <laughs> เจอกันคลิปหน้าเนาะไปทำกินนะพี่น้อง ทำง่ายกินง่ายจ้ะอุ่นท้องดี เจอกันคลิปหน้าจ้า Thanks so much my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a great new year. Wish uh, all my friends successful every section of your life. See you next video. Bye bye.